เอาละครับท่านผู้ชม อันนี้มันคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับ เฉลยแล้วครับ มันคือเครื่องบดกาแฟนะครับ แบบพกพานะครับ เราได้กาแฟวันนี้เราจะมาเทส ได้กาแฟจากสกาดดีนะครับ วันนี้เราจะมาบดนะครับ แล้วก็ เราจะมาดริปนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีชานะครับ แล้วก็ยังก็มีกาแฟ พร้อมดื่มนะครับกาแฟดริปนะครับ ที่ใส่ถุงพร้อมชงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา บดเม็ดกาแฟกันก่อนนะครับอ้าวครับ เม็ดกาแฟอยู่ในซองนะครับ เทลงเลยครับ เทลงเครื่องเรา น่าจะใช้ต้อง สังเกตนะครับจะเป็น อาราบิก้านะครับ เพราะว่า เม็ดเขา นะครับ เม็ดจะไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นอาราบิก้านะครับ เดี๋ยวลอง test ดูก่อน ผมไปเรียน วิธีการ test มาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ากาแฟดีไม่ดีเนี่ย คือต้องเคี้ยวสดๆครับ จะเห็นว่ากาแฟของสกาดจะมีความเปรี้ยวนิดๆนะครับ ก็มีความละมุนหน่อยๆนะครับ ครับเราใส่กาแฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดฝานะครับ เริ่มทำงานแล้วฮะ เริ่มทำงานแล้ว นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ หมดเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะ เอาใส่ในขวดนะครับ ใส่ในที่ดริปเราเดี๋ยวเราอุปกรณ์ดริปมาครับอุปกรณ์ดริปพร้อมนะครับ มาแล้วครับ เราก็จะมา ตักนะครับ ใส่อุปกรณ์ดริปเรานะครับ เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะ ใส่ใน ขวดโหลไว้นะครับ กาน้ำเราพร้อมแล้วนะครับ รุ่นนี้ เกิดมาพร้อมผมขายกาแฟเลยนะครับ ผมชงกาแฟโบราณตั้งแต่7 ขวบนะฮะ แม่สอนให้ชงนะฮะ ชุดนี้เป็นอุปกรณ์ที่แม่ขายกาแฟโบราณสมัยก่อน เดี๋ยว นะครับ โอ้ ว้าว ดูสีมาดูสีของมันนะครับ นี่ที่ดริปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ที่เหลือนะครับที่เหลือแล้วก็ จะบดไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ชุดที่2นะฮะบดนะครับเครื่องนี้ กดเลย ว้าว เขย่านิดนึงนะครับ อ้าว เรียบร้อย ไปดูหน้าตาสิครับหมุนฝา โอ้ สวยงามครับสวยงามสวยงาม